สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้มาดูวิธีการต่อ ไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินของมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ สามารถต่อได้กับทุกรุ่นนะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ หยุดไฟฉุกเฉิน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หยุดไฟเลี้ยว กดไฟฉุกเฉิน หยุดไฟฉุกเฉิน โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการต่อ ไฟฉุกเฉินแบบเข้าใจง่ายนะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ มาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมสอนวิธีการต่อ วงจรไฟเลี้ยวไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ จะเป็นวิธีการต่อไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวงจรกันบ้างนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือสวิตช์ไฟฉุกเฉินนั่นเองครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินนั่นเองครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินก็จะมีสามเส้นนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ เข้าเส้นหนึ่งออกสองเส้นนะครับ ออกสองเส้นเข้าไฟเลี้ยว ซ้ายเส้นหนึ่งเลี้ยวขวาเส้นหนึ่งครับ มาดูกัน จากแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ก่อนนะครับ เริ่มแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี แบตเตอรี่รถจักรยานยนต์สิบสองโวลต์ สวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจแล้วก็ flasher รีเลย์นะครับ flasher รีเลย์ ก็จะมีสองขั้ว ย้ำนะครับ เป็นรีเลย์ปรับค่าได้นะครับ รีเลย์แต่งเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นวงจรไฟฉุกเฉินนะครับ จากเข้าขั้ว B สัญญาณออกขั้ว L นะครับ ขั้ว L มาที่ สวิตช์ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ก่อนเข้าสวิตช์ไฟเลี้ยวเส้นตรงกลางนะครับ สัญญาณมาที่ สวิตช์ไฟฉุกเฉินเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ต่อเหมือนเดิมครับ ฝั่งหนึ่งก็ หลอดไฟซ้ายนะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือ หลอดไฟเลี้ยวขวานะครับ ขั้วลบต่อลงกาวที่ แบตเตอรี่นะครับ มาดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะมีออกจากสวิตช์ไฟฉุกเฉินมาที่ ไฟเลี้ยวขวานะครับ อีกเส้นหนึ่งมาที่ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหม แค่เพิ่มมาไฟฉุกเฉินนี่นั่นเองนะครับ ต่อง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะต่อพร้อมกันนะครับ จะถอดออกเหมือนเดิม อันนี้ปิดสวิตช์แล้วนะครับ อย่าให้ขั้วบวกกับขั้วลบโดนกันนะครับ มาดูสวิตช์ไฟฉุกเฉิน นี่นะครับ คือสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ผมซื้อมาสามสิบสองบาทนะครับ ตัวนี้ สามสิบสองบาทนะครับ ก็จะมีสามเส้นนะครับ ก็จะมีสามเส้น เส้นหนึ่งนะครับ เส้นตรงกลางก็คือ common นะครับ ก็คือสายจากสัญญาณ ออกจากรีเลย์ขั้ว L นะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็สองเส้นนะครับ สองเส้นด้าน ซ้ายขวาจะเข้าที่ ฝั่งนี้เส้นไหนก็ได้นะครับ เข้าหลอดไฟเลี้ยวขวา ฝั่งนี้เข้าเลี้ยวซ้ายก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ตรงกลางก็คือสัญญาณออกจากรีเลย์ขั้ว L นะครับ เดี๋ยวจะต่อใหม่นะครับ ถอด ถอดสายออกใหม่หมดนะครับ อ่ะ นี่นะ ก็ขั้วลบถอดออก ต่อพร้อมๆกันใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม สีดำผมจะให้เป็นขั้วลบนะ อ่ะ มาดูวิธีการต่อนะครับ เอาขั้วบวกก่อนนะครับ อันนี้เปรียบเสมือนแบตเตอรี่นั่นเองครับ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ออกจากขั้วบวกนะครับ เข้ามาที่ฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์มาที่สวิตช์กุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือรถจักรยานยนต์นะครับ ออกจากสวิตช์กุญแจมาที่ขั้ว B ขั้ว B นะครับ ขั้ว B เห็นไหม จะมีขั้ว B ขั้ว L นะ เข้าขั้ว B ออกขั้ว L นะครับ จากสวิตช์กุญแจเข้าขั้ว B นะครับ ต่อเข้าขั้ว B นะครับ อ่า เข้าขั้ว B นะครับ ออกจากขั้ว ต่อมาขั้ว L นะครับ ออกจากขั้ว L นะครับคือสัญญาณอ่อนครับ สัญญาณออก สัญญาณออก ไปเข้าที่สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ คือขั้วกลางนะ สวิตช์ไฟเลี้ยวขั้วกลางนะครับ แล้วก็สองฝั่งนี้ก็คือ ผมเอาเส้นสีขาวเป็นไฟเลี้ยวนะ ต่อที่ไฟเลี้ยวนะ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น สัญญาณเลี้ยวขวานะครับ ต่อจาก ฝั่งนี้แล้วก็ เข้ามาที่เลี้ยวขวานะครับ ขั้วบวกนะครับขั้วบวก หนีบไปเลยนะครับหนีบที่ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ต่อมานะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็หนีบที่ขั้วบวกเหมือนกันนะครับ ของหลอดไฟนะครับ โอเคนะครับ ส่วน กราวนะครับกราว กราวหรือขั้วลบนะครับ ขั้วลบของหลอดไฟก็ หนีบกาวทั้งสองเส้นเลยนะครับขั้วลบหลอดไฟ อย่าให้โดนขั้วบวกนะครับมันจะหนีบนะ หนีบห่างๆเลยนะ ขั้วลบนะครับอ่าโอเคนะ นี่ขั้วลบนะ ต่อมานะครับ มาถึง ตัว ตัวสวิตช์ ฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากนั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ง่ายนิดเดียวนะ ก็ที่ผมบอกก็คือ สัญญาณนะครับสัญญาณก่อนออก สัญญาณก่อนเข้านะครับพูดผิดสัญญาณก่อนเข้าสวิตช์ไฟเลี้ยวนะก็คือตัวนี้คือสวิตช์ไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ต่อนี่นะครับ ต่อที่ขั้ว L นะครับขั้ว L นี่เห็นไหมขั้ว L เห็นไหม ขั้ว L หรือก่อนเข้าตัวนี้ก็ได้ อ่าผมเอาจิ้มตัวนี้นะก่อนเข้านะโอเค เข้าแล้วนะตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ เส้นนี้นะ เส้นนี้นะ ต่อมาสองเส้นนะสองเส้นออกจากสวิตช์ไฟฉุกเฉินก็คือ สองเส้นนี้นะสีขาวกับสีน้ำเงินเส้นนี้นะ ต่อเข้าที่ หลอดไฟเลยนะครับหลอดไฟ ฝั่งหนึ่งเลี้ยวขวาฝั่งหนึ่งเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่ะมา จะต่อนะ อันนี้ผมมีฝั่งนี้นะ เหนียวขั้วบวกนะครับขั้วบวกห้ามขั้วลบนะเดี๋ยวช็อตเลยนะ อันนี้ก็ฝั่งนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค เห็นไหม ท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ โอเคนะ มามันอาจจะยุ่งหน่อยนะมันจะอาจจะ มาไล่กันใหม่นะครับ ไล่กันใหม่ จากแบตเตอรี่นะครับเข้ามาที่ฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์ มาที่สวิตช์กุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับ ออกจากสวิตช์กุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับมาที่ขั้ว B flasher รีเลย์หรือไฟเลี้ยวนั่นเองครับหรือรีเลย์ไฟเลี้ยวครับ ตัวนี้ ออกจากขั้ว L นะ ขั้ว L รีเลย์จะมีขั้ว L ขั้ว B ขั้ว L นะครับออกจากขั้ว L นะครับ คือสัญญาณไฟออกมาที่ ขากลางของไฟเลี้ยวนั่นเองครับคือตัวนี้ แล้วก็สองขั้วนะครับต่อที่ขั้ว ต่อที่ขั้วบวกของไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ต่อมา ตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินนะครับก็คือเอามา ต่อเข้าที่ สัญญาณออกจาก สัญญาณออกจากตัวขั้ว L นะครับต่อนี้ก็ได้ต่อนี้ก็ได้นะครับต่อนี้ก็ได้แล้วแต่นะ เห็นไหมต่อนี้ก็ได้ต่อนี้ก็ได้นะแต่ผมจำตรงนี้นะมันง่ายดี จำตัวนี้นะครับ อีกสองเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีขาวเห็นไหม เส้นน้ำเงินกับเส้นสีขาวต่อที่ หลอดไฟ ข้างละเส้นนะ มามาดูกัน ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจรถแล้วก็ผมจะเปิดไฟเลี้ยวดูก่อน อ่าเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้าย หยุด เปิดสวิตช์ไฟฉุกเฉิน อ่า เห็นไหมเปิดสวิตช์ไฟฉุกเฉินขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ปิดสวิตช์ไฟฉุกเฉิน เปิดไฟเลี้ยว ขวา เปิดไฟเลี้ยวซ้าย หยุดไฟเลี้ยว เปิดสวิตช์ไฟฉุกเฉิน ปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟเลี้ยวซ้าย สมมุติว่าเราเปิดเลี้ยวขวานะครับ สมมติว่าเราเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วกดสวิตช์ไฟฉุกเฉิน ก็จะติดทั้งสองดวงนะครับ เห็นไหม เห็นครับ นะโอเคเห็นไหม ไม่ต้องกลัวช็อตนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟ ไฟบวกเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นเหมือนสะพานไฟนั่นเอง สลับกันไม่เป็นไรนะครับ นะครับ นี่ครับ หยุดไฟฉุกเฉิน หยุดไฟเลี้ยว กดไฟฉุกเฉิน เห็นไหมครับ หยุดไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยว ขวา ไฟเลี้ยวซ้าย อยู่ตรงกลางนะครับ กดไฟฉุกเฉิน ง่ายนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านต่อวงจรนี้เป็น เข้าใจวงจรนี้สามารถต่อได้เองเลยนะครับ ใช้ได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ ย้ำนะครับทุกรุ่นเลย เดี๋ยวผมจะไปต่อจริงที่มอเตอร์ไซค์ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ S A N G S O O N T R O N สองครับ ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามได้นะครับ ต่อง่ายๆนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นรีเลย์แต่งนะ รีเลย์แต่ง รีเลย์ธรรมดาไม่ได้นะครับ รีเลย์ธรรมดาไม่ได้ ต้องเป็นรีเลย์แต่ง ปรับค่าได้นะครับ อ่า รีเลย์ตัวนี้ผมซื้อมา สามสิบ กว่าบาทนะครับ สามสิบ บาท ตัวนี้ซื้อมา สามสิบสอง บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นการจำลองนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อจริง โปรดติดตาม อี พี ต่อไป ขอบคุณครับ